สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักหมาค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่เอาอาการอีกหนึ่งอาการที่สุนัขส่วนใหญ่จะพบบ่อยนะคะ ก็คือสุนัขมีอาการท้องผูกนั่นเองค่ะ ท้องผูกนะคะเป็นสภาวะที่ทำให้สุนัขไม่สามารถถ่ายได้ตามปกตินะคะ อาการนี้สามารถพบได้สุนัขทุกสายพันธุ์นะคะ และทุกช่วงอายุนะคะ แต่มักจะพบกับสุนัขที่มีอายุเยอะแบบพี่แสบนะคะ และเราไม่ควรปล่อยให้สุนัขท้องผูกนาน โดยที่โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้ท้องผูกนานเนี่ยถึงก็ต้องหาหมอเลยนะคะ ให้หมั่นสังเกตนะคะ ทุกเช้าที่เราปล่อยเขาออกอุจจาระเนี่ยสังเกตว่าเขาเบ่งยากไหมสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ สุนัขเนี่ย อึแข็งไหมนะคะ แล้วก็เบ่งยากไหมดูได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ รีบแก้อาการโดยเร็วที่สุดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวิธีการแก้อาการเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะหนึ่งค่ะ หมั่นดูว่าสุนัขเนี่ยกินน้ำเยอะหรือเปล่านะคะ เราต้องให้สุนัขทานน้ำให้เยอะนะคะ โดยเฉพาะสุนัขสูงอายุเนี่ยจะชอบนอนเยอะมากๆ เราต้องหมั่นพาเขาไปเดินเพื่อให้เขาเหนื่อยแล้วก็กลับมาทานน้ำนั่นเองค่ะ หรือนะคะอีกอย่างหนึ่งทำแบบคุณแม่ก็ได้ค่ะ คุณแม่ก็จะเสิร์ฟอาหารนะคะ ที่มีน้ำซุปเยอะๆเพื่อที่จะให้พี่แสบทานน้ำได้เยอะนะคะ ตามต้องการก็จะทำให้ท้องไม่ผูกนั่นเองค่ะและอีกอย่างนึงนะคะ ที่คุณแม่ชอบให้ทานในช่วงบ่ายๆเป็นประจำเลยนะคะ ก็คือนะคะโยเกิร์ตนะคะ ซึ่งโยเกิร์ตนะคะจะช่วยในเรื่องของ ท้องผูกนะคะโยเกิร์ตนะคะจะช่วยในเรื่องท้องผูกและโรคผิวหนังนะคะทำให้สุนัขนะคะขนสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปชมนะคะ ว่าแม่เสิร์ฟพี่แสบแล้วจะเป็นอย่างไร
เอาละค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มเสิร์ฟพี่แสบกันนะคะ คุณแม่จะเริ่มเสิร์ฟพี่แสบนะคะ ในช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะคะ เพื่อช่วยในระบบย่อยอาหารของพี่แสบนะคะ ยิ่งหมาสูงวัยเราจะต้องให้กินนะคะ เห็นไหมคะ แล้วมันมันเย็นๆด้วย ยิ่งแช่เย็นมานะคะ ช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยควรเสิร์ฟเป็นอย่างยิ่งนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้คุณแม่นะคะ ขอตัวเสิร์ฟพี่แสบต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับคนเลี้ยงสุนัขทุกคนและรักสุนัขทุกคนนะคะ ดูแลเขาก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะเป็นอะไรไปนะ เพราะเขาก็เหมือนลูกของเราอะนะ อยู่กันไปนานๆในเมื่อคิดจะเลี้ยงเขาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่และพี่แสบรวมถึงคุณพ่อขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ